นี่เหรอเอาช่องน้อยๆเอาช่องกลาง
สวัสดีค่ะ
ไหน
สวัสดีนาย
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีนะ
เธอชื่ออะไรนะ ไม่เห็นหน้าฉันเลยนะ มันมืดนะ
มันมืดเหรอ
ฉันอารมณ์เสียมากเลยอ่ะ
สวัสดีหน่อย
ไม่เอา
น้องแบร์ด
ไม่เอานะ
ตอนนี้นะ คือตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่อเมซอนนะ
เรามาตามหาปลาปิรันย่านะ
เรามากิน มันไม่ใช่อเมซอนนั้นน่ะ มันคืออเมซอนคาเฟ่อเมซอนร้านกาแฟเนี่ย
อะไรยังไง
อันใหญ่ที่สุด
ฉันหนาวมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ฉันร้อน เพราะว่า ฝนกำลังจะตกนะ อยู่สารคาม
เอามันใช้ด้วยกันได้เหรอ
อืม
ได้
มานั่งชิลรอกลับ
เท่าไหร่เนี่ย
ฉันซื้อมาร้อยเก้าเก้า
กรุงเทพนะ อยู่กรุงเทพรอเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อยู่ในเซเว่นปะ
แต่บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยอ่ะ
ได้ทุกยี่ห้อเลยนะ
เล่นเน็ตนะ อยากกลับห้องแล้ว
สถาปนิกหญิงอะในอนาคตใช่ไหม
ค่ะ อุ้ย
นี่ฮะ พูดอะไรหน่อยไหม
ผู้ชายหล่อมากเลยนะ
พี่ชาย นางบอกว่านางมาแอบมองผู้ชาย
โอ้ เห็นอยู่ไหนวะอีโสกีเนี่ยช่วยบอกนะ
มันมีเครปนะอะไรนะเขาเรียกเครปอะไรนะ
เครปเค้กนะ
เครป เครปเค้ก เครปเค้กนะ ฉันกินไม่เป็นไง ฉันดึงลอกเป็นแผ่นน่ะ แล้วทำไมฉันต้องพูดแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันไปละ บาย